เขมรแห่ขายขี้หน้า ไม่กล้ายอมรับความจริง หลังมีข่าวว่าขอทานเขมรแทบล้นทะลักประเทศไทย ตำรวจไล่จับกลับบ้านไม่หมดสักที แต่ปรากฏว่าเขมรหาว่านี่คือข่าวปลอม และเป็นไปไม่ได้ที่จะมีขอทานเขมรในไทยซะงั้น เรื่องนี้เองก็เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นกระแสดราม่าอย่างหนักกันเลยที่กัมพูชา เพราะอย่างที่ไทยเรานะครับ ก็ได้มีการรายงานเอาไว้อย่างมากมายกับข่าวการจับแก๊งขอทานเขมรในไทยของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย ที่มาตอนนี้ขอทานเขมรแห่มาเยอะเฉลือเกิน โดยส่วนมากมักจะอาศัยอยู่บริเวณย่านรามอินทรา 73 ซึ่งปรากฏว่าขอทานเขมรเหล่านี้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำวันละหลักพันกันเลยทีเดียว แถมบางคนก็มีทองใส่ มีเงินเก็บ ส่งเงินกลับไปสร้างบ้านที่กัมพูชาแบบชิลๆ ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ได้มีการสืบไปสืบมา แล้วก็ได้รับรู้ความจริงว่าแก๊งเขมรเหล่านี้ได้เดินทางมาอยู่ในไทย ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อน โดยคนที่มาก่อนใคร มีชื่อว่านางเล้ง โดยตอนแรกทำอาชีพเป็นลูกจ้างธรรมดาทั่วไป แต่ช่วงหลังได้ตกงานและผันตัวมาเป็นขอทาน แล้วปรากฏว่ารายได้กลับเยอะกว่าทำงานเป็นแรงงานอีก โดยเฉลี่ยรายได้จะได้ประมาณ 100 หา 800 บาทต่อวันกันเลยนะครับ จนทำเอาเจ้าตัวได้มีการชักชวนญาติพี่น้องจากเขมรแห่กันทะลักเข้ามาเป็นขอทานที่ประเทศไทย จนทำให้คนเขมรบริเวณนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นเยอะกว่าปกติ แถมยังมีที่พัก มีห้องให้นอนอย่างสบาย พอเช้ามาก็มานั่งขอทานตามปกติแบบชิลๆ และหลังจากการเข้าไปจับกุมของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ก็ได้รับข้อมูลมาว่ารายได้ขอทานเขมรมันเยอะกว่าเดิมมากแล้ว โดยเฉพาะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั้น รายได้อยู่ที่ 800 ถึง 1,000 บาทต่อวัน และต่อคน จนสามารถส่งเงินกลับบ้านไปสร้างบ้าน ผ่อนรถกันแบบสบายๆ และวางแผนว่าจะเป็นขอทานในไทยกันแบบยาวๆ แต่สุดท้ายเจอเจ้าหน้าที่ไทย รีบเข้ามาจับแก๊งเหล่านี้ส่งกลับประเทศ โดยตอนนี้ก็ยังดำเนินอยู่ และยังจับไม่หมด โดยนอกจากนี้เองมาล่าสุด ในเมื่อวานนี้ได้มีสื่อข่าวดังของเขมรก็ได้มีการออกมารายงานข่าวนี้เหมือนกัน พร้อมกับการทำวิดีโอสัมภาษณ์ขอทานเขมรอีกด้วย ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ โดยข่าวเขมรก็ได้รายงานเอาไว้ว่า ประเทศไทยได้มีการจับขอทานที่เป็นคนเขมรหลังแห่เดินทางเข้ามาเป็นขอทานที่ไทย ตอนนี้กำลังถูกส่งตัวกลับบ้าน และยังเหลืออีกมากมาย ที่ตอนนี้ยังตามจับไม่หมด และทุกคนนั้นที่ได้สัมภาษณ์คือชาวเขมรหมดทุกคนจริงๆ ที่ไปขอทานในไทยในปัจจุบัน และหลังจากข่าวนี้เองได้มีการรายงานนะครับ ก็ทำเอาชาวเขมรจำนวนมหาศาลในกัมพูชาก็แห่กันโวยวายว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม และไม่เชื่อว่าขอทานเหล่านี้คือคนเขมรจริงๆ โดยอย่างไรก็ตามนะครับ เราลองมาอ่านคอมเมนต์ชาวเขมรกันดูว่าเขาว่าอย่างไรบ้าง ซึ่งคอมเมนต์แรกบอกไว้ว่า ประชาชนชาวเขมรควรพิจารณาถึงเหตุผลความจริง ไม่ใช่แค่เชื่อในคำโกหกและการหลอกลวงของข่าวนี้ที่ไม่เป็นความจริง คอมเมนต์ต่อมา สื่อข่าวนี้ออกอากาศข่าวปลอม กระจายข่าวปลอม คนเหล่านี้ไม่รู้วิธีทำอะไรแล้ว นอกจากทำเรื่องไร้ประโยชน์ เผยแพร่กระจายและวิเคราะห์โดยไม่มีพื้นฐานที่ชัดเจนในการประชาสัมพันธ์เลย เขมรถัดมา สื่อข่าวเดี๋ยวนี้ ดูเหมือนว่าจะทำข่าวปลอมมากเกินไปแล้วนะ อย่ามัวแต่ปิดหน้าต่างชาติแล้วมาทำให้ชาติตัวเองเสื่อมเสีย เพื่อประโยชน์ของพรรคพวก พวกมึงลืมตาดูไหมว่าประเทศไหนที่บอกว่าไม่มีคนจนขอทาน ขนาดในประเทศที่เจริญกว่าเขมรก็ยังมีคนจนขอทาน แต่หัวพวกนี้ไม่กล้าเผยแพร่ กลัวโดนไล่ออกจากประเทศ นี้คือการกระทำที่ไร้ประโยชน์มาก คอมเมนต์ต่อมา ทำไมถึงพยายามหลอกคนเขมรด้วยกันเอง ไม่มีใครเชื่อคุณหรอกนะ มันเป็นไปไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมา เพจบ้านี่เผยแพร่แต่ข่าวปลอม ไม่มีอุดมการณ์ของนักข่าว ไม่มีความเป็นมนุษย์ คอมเมนต์ต่อมา ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริง แต่ก็คงเป็นแค่ส่วนน้อย เป็นพวกที่ขี้เกียจ ไม่ยอมทำมาหากิน งานก็มีมากมายในกัมพูชา แต่กลับเลือกไปเป็นขอทานในไทย คอมเมนต์ต่อมา วิทยุนี้ไม่เคยช่วยชาติ มีแต่พยายามปลุกเสกและทาสีให้ชาวเขมรเกลียดรัฐบาลตัวเอง พอได้แล้ว หยุดขายชาติให้ต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมา เขมรสมัยนี้ไม่สนใจที่จะถูกหลอกโดยข่าวปลอมของคุณหรอกนะ มึงหยุดใส่ร้ายเขมรได้แล้ว มันไม่ใช่ความจริง คอมเมนต์ต่อมา สำนักข่าวนี้โดนประเทศไทยชี้หัวไว้แล้ว เลยออกแต่ข่าวปลอมด้อยค่าและยั่วยุให้คนเขมรตีกันเอง คอมเมนต์ต่อมา ไม่ได้ช่วยเพื่อประโยชน์ของชาติ แล้วยังพยายามยั่วให้คนเกลียดรัฐบาลกับผู้นำ พวกนี้มัวแต่วิจารณ์ไร้ความคิดพัฒนาชาติ มีแต่วิจารณ์ความคิดให้คนเขมรเกลียดเขมรเอง คอมเมนต์ต่อมา ขอทานในเขมรก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ พวกนี้ก็แค่พวกขี้เกียจ พวกเขาแค่อยากหาวิธีใดก็ได้ที่ทำให้ตนเองได้เงิน และไม่ต้องเหนื่อย คอมเมนต์ต่อมา ทีเวลาเขมรมีเรื่องดีๆกลับไม่นำเสนอ แต่เวลามีเรื่องไม่ดี มีเรื่องให้อับอายกลับนำเสนอทันที คอมเมนต์ต่อมา ถึงกับต้องไปทำข่าวที่ประเทศไทยเลยเหรอ แล้วพวกคุณก็เห็นว่าขอทานเหล่านี้เป็นคนเขมร แต่ทำไมไม่ให้ความเชื่อเหลือละ การทำแบบนี้มันคือการเยียบย่ำกันเองชัดๆ คอมเมนต์ต่อมา สื่อพวกนี้ไม่คิดช่วยพัฒนาประเทศ แถมพยายามช้ำเติม ไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียว คอมเมนต์ต่อมา โพสต์แต่ข่าวปลอม พวกมึงถูกจ้างมาเท่าไหร่ ถึงให้คนเขมรไปทำแบบนั้น เพื่อทำข่าวหาเรื่องใส่ร้ายคนเขมรกันเอง คอมเมนต์ต่อมา บางทีเราก็ไม่ควรไปเห็นอกเห็นใจขอทานเหล่านี้นะ เนื่องจากพวกเขาทำเป็นอาชีพและทำกันเป็นขบวนการ ตอนนี้คนเขมรไม่สนใจคำหลอกลวงจากฝ่ายค้านอีกต่อไปแล้วนะ หยุดใส่ร้ายคนเขมรด้วยกันได้แล้ว มันจะทำให้เราแตกแยก คอมเมนต์ต่อมา ทำไมต้องทำข่าวว่าขอทานเขมรไปเป็นขอทานที่ประเทศไทยทำไมวะ อยากรู้ว่าขอทานที่ประเทศอื่นๆ อย่างในอเมริกาก็มีเหมือนกันบ้างไหม ซึ่งเดาว่าก็คงมีเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่การออกข่าวแบบนี้เหมือนกับว่าพยายามให้คนเขมรแตกแยกกันมากกว่า คอมเมนต์ต่อมา สงสัยพวกนี้โดนซื้อหัวมาออกอากาศ เลยเอาแต่เผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อเพื่อกระตุ้นให้คนเขมรเกลียดรัฐบาล คนเขมรต่อมาบอกว่า กรุณาเผยแพร่และแยกแยะเรื่องของแต่ละเรื่อง อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น อย่าเอาแต่เผยแพร่เพื่อประโยชน์ของพรรคพวก ไม่มีใครรู้จุดประสงค์ของการเผยแพร่ของพวกคุณ เพราะในเจตนาของคุณ คุณไม่เคยอยากให้กัมพูชาสงบพัฒนา มีแต่เขมรเท่านั้นที่สู้ และนี่มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดังนั้นคุณไม่ควรจะเผยแพร่ออกมา ทำไมต้องพยายามมีส่วนร่วมกับความเป็นผู้นำในเรื่องนี้ ฉันเห็นหนังสือพิมพ์พยายามลากผู้นำที่เกี่ยวข้องมาโจมตีรัฐบาลและใช้ประโยชน์จากการเมืองของพรรค คนต่อมากล่าวว่า พวกเขาไปขอทานในประเทศไทย แล้วรัฐบาลกัมพูชาบังคับพวกเขาหรือไม่ การออกอากาศครั้งนี้ทำให้คุณค่าของประเทศของคุณเองเสื่อมลง คุณเป็นนักข่าวที่ไม่เป็นมืออาชีพ ไม่มีค่าเท่าเขมรทั่วไป คอมเมนต์ถัดมา โดยทั่วไปแล้ว วิทยุฟรีเอเชียนี้ ถือเป็นหนึ่งในสถานีวิทยุที่แย่ที่สุด เพราะข้อมูลที่สถานีนี้โพสต์เป็นข่าวปลอม และทำให้คนอื่นเข้าใจผิด คอมเมนต์ต่อมา ไม่เชื่อหรอกนะ งานในเขมรเรามีเสมอ ถ้าเราตั้งใจทำ ไม่มีคนเขมรคนไหนไปเป็นขอทานในไทยแน่นอน ซึ่งนี้ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวเขมรที่เรียกได้ว่าแห่กันมายืนยันว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมแน่นอนว่างั้น ไม่ยอมรับความจริงว่าขอทานในไทยจะเป็นชาวเขมรทั้งนั้น แม้ว่าข่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงที่ออกอากาศและเผยแพร่โดยข่าวไทยจำนวนมาก แต่เขมรยังหลอกตัวเองไปวันๆ จนเรียกได้ว่าเขมรนั้นโง่เกินเยียวยาแล้วนั่นเองครับ ยังไงก็มาติดตามและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ไทยกันต่อไป เพื่อจับขอทานเขมรให้หมดจากแผ่นดินไทยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า